อ่าสวัสดีจ้าอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับเป็นไงลูกนะเมื่อวานนี้ทำคลิปก็รีบร้อนนะ อ่ะวันนี้ เรา เจอกันนะครับนะเปิดหนังสือขึ้นมาเลยครับเรื่องเงินนะครับนะเงินสระเองออีนอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ๋ยเงินตา มีเงินใช้แสนสบายอุราเกิดมา ทุกคนก็ปรารถนากันแต่เงินเงินเงินจริงไหม หรือใครไม่ปรารถนานะใครไม่ไม่ต้องการใช้เงินมีไหมมีบางคนชอบแซวครูนะว่า ไม่ชอบเงินนะวันหลังเอามาให้นะ <laughs> นะครับอ่ะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องเงินก่อนอื่นเลยเงินเนี่ยครูจะพูดในภาพรวมก่อนนะครับในอาเซียนเราเนี่ยลูกในอาเซียนเราเนี่ยมันก็จะมี ในอาเซียนจะมีอยู่สิบประเทศนะครับมีอะไรบ้างหนึ่งประเทศไทยก็จะใช้เงินสกุลบาท เห็นไหมครับเป็นอันนี้ธนบัตรนะอันนี้เป็นตัวอย่างลูก มีเงินเขาเรียกสกุลเป็นบาทนะครับนะเนี่ยเป็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทนะครับนะอันนี้ไทยนะเอาต่อไปก็ เป็นเงินประเทศลาวนะครับเนี่ยลาวนะใช้เงินคำว่าสกุลเงินใช้คำว่ากรีบนะครับนะกรีบต่อไปก็ พม่า พม่าก็เป็นอะไรครับเป็นสกุลเงินเรียกว่าจาร์ดนะครับเป็นเงินจาร์ดนะครับนะเราก็เกี่ยวข้องไทยลาวนะเขมรกัมพูชากัมพูชาเป็นไงลูกใช้เงินดองนะเงินดองนะครับนะเงินดองนะต่อมาก็เป็นเงินกัมพูชานะกัมพูชาเป็นเงินอะไรรู้ไหมเรียวนะครับเรียวนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงที่มือครูจับนี่ลูกเห็นไหมรอเอวเรียวนี่เห็นไหมเรียวนะ นะสกุลเงินว่าเรียวนะครับนะ อ่าต่อไป เป็นเงินของประเทศ มาเลเซียใช้อะไรครับลิงกิตนะลิงกิตนะเนี่ยใช้คำว่าลิงกิตนะลิงกิตนะครับนะลิงกิตอ่า ต่อไป ดอลลาร์ดอลลาร์นี่เป็นของประเทศสิงคโปร์ก็เรียกดอลลาร์สิงคโปร์ลูกนะเป็นดอลลาร์สิงคโปร์นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างครูถ่ายก๊อปปี้มาจากเน็ตนะครับนะอันนี้ก็เป็นดอลลาร์บรูไนของประเทศบรูไนอ่าเป็นดอลลาร์ใช้เป็นดอลลาร์ลูกแต่ดอลลาร์บรูไน นะครับนะต่อไปก็เป็นอ่า ประเทศ อันนี้อะไรวะอันนี้ประเทศฟิลิปปินส์นะฟิลิปปินส์ตอนนี้มาเมืองไทยเยอะแยะเลยคุณครูฟิลิปปินส์เราใช่ไหมเยอะแยะเลยเราเรียกว่าเงินเปโซนะครับเปโซนะค่าเงินเปโซกับเรานี่ใกล้เคียงกันมากนะหนึ่งเปโซก็ประมาณหนึ่งบาทนะครับโดยประมาณนะครับขึ้นลงแล้วแต่เหตุการณ์อันนี้ก็เป็น เงินอินโดนีเซียนะครับใช้ ใช้สกุลเงินโทษนะลูกรูเปียนะน่าจะเป็นรูเปียนะรูเปียนะครับเป็นสกุลเงินรูเปียนะในอาเซียนเราก็มีสิบประเทศและอนาคตอาจจะมีประเทศที่สิบเอ็ดก็คือติมอร์นะครับแล้วก็บวกอีกสามประเทศคือจีน ญี่ปุ่นแล้วก็ เกาหลีจีนก็หยวนญี่ปุ่นก็ เยนเกาหลีก็ประเทศเกาหลีโคเรียนะก็ใช้ประเทศวอนนะครับอันนี้เป็นเงินสกุลเงินต่างๆที่พอให้เรารู้นะครับบทนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียนเรื่องเงินนะครับนี่เรื่องเงินนักเรียนทุกคนเปิดหนังสือมาหน้าหนึ่งร้อย เก้าสิบสี่เปิดมาเลยครับนะเปิดเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาคลิปนี้จะทำประมาณยี่สิบนาทีนะลูกนะครับนะเรื่องแรกก็คือการบอกจำนวนเงินนะครับอ้าวครูก็มีเรื่องที่จะพูดให้ฟังเงินในประเทศไทยเนี่ยเราจะแบ่งคำว่าเงินเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดนะครับนะมีอะไรบ้างชนิดนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะ นะเป็นเหรียญกับเป็นธนบัตร นะ ธนบัตรเป็นเหรียญก็เป็นไง เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับยี่สิบห้าสตางค์สต ยี่สิบห้าเท่าไหร่อีก ห้า สิบสตางค์นะครับแล้วก็อะไร หนึ่งบาทแล้วก็ สอง บาทแล้วก็ ห้า บาทแล้วก็ มีไหม สิบบาทอ่า สิบบาทอ่ามีคนได้ยินเสียงตะโกนบอกสิบบาทนะโอเคไหมเห็นไหมลูกเหรียญมันก็จะมียี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทอันนี้คุณเคยนะคุณเคยนะครับเงินไทยเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับหนึ่งบาทเนี่ย มีหนึ่งร้อยสตางค์เห็นไหมครับครูย่อนะสตเห็นไหมครับหนึ่งบาทเนี่ยนักเรียนก็รวมอันนี้ให้ให้ได้ครบหนึ่งร้อยก็คือได้ครบหนึ่งบาทนั่นเองนะอ่ะถ้าเป็นธนบัตร ธนบัตรบ้านเราก็มีอะไร เริ่มต้นโดยเดี๋ยวนี้ก็คือยี่สิบบาทนะยี่สิบอ่ะครูย่อไปแล้วกันมันจะได้ไวๆยี่สิบแล้วก็ ห้าสิบนะครับห้าสิบแล้วก็ หนึ่งอะไรลูกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ ห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทแล้วก็หนึ่งพัน หนึ่งพันบาทนะเห็นไหมหนึ่งพันบาทเราดูไปแล้วใช่ไหมนักเรียนรู้จักอยู่แล้วดินะครับเนี่ยหนึ่งพันบาทนะนี่หนึ่งพันบาทเป็นเงินสูงสุดของประเทศไทยเราหนึ่งพันแล้วก็ห้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนมีมีอะไรรู้ไหมลูกมีสิบบาท นะห้าบาทหนึ่งบาทก็ยังมีธนบัตรสมัยลึกไปอีกสมัยตอนที่ครูโก๊ะเป็นเด็กมีอ่า หนึ่งบาทนะมีหนึ่งบาทเลยเริ่มได้ได้ได้เห็นนะหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้าย้อนลึกไป เกิดก่อนที่ครูโก๊ะเกิดเนี่ยก็จะได้เห็นพวกธนบัตรห้าสิบสตังค์ นะครับนะโอเคเนาะ นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนเท่าเรียนรู้นักเรียนที่ห้องหนึ่ง สอง สาม สี่พวกเหล่านี้นักเรียนเรียนไปแล้วนะครับแต่ห้องที่ห้า สามทับห้ายังไม่ได้เรียนนะครับนะ คลิปนี้ทำมาเพื่อห้องห้าโดยเฉพาะนะครับห้องหนึ่ง สอง สาม สี่เรียนไปแล้วในชั่วโมงก่อนปิดโควิด <laughs> ใช่ไหมครับนะก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำไปนะอ่ะทีนี้เขาบอก กลางหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปิดมาเลยครับเขาบอกการบอกจำนวนเงินนะครับในชีวิตประจำวันเราเนี่ยในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราใช้เงินมาตลอดเวลาเราเรารู้ตัวบ้างไหมหรือไม่รู้ตัวเลยใช้อะไรไปเรื่อยเลยนะครับจำไว้ลูกมีเงินนะนะ เขามีสุภาษิตเขาบอกว่าไงเออเดี๋ยวนอกเรื่องก่อนมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท นะแล้วอะไรมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อ่า ครูก็จำไม่ได้ <laughs> ขอโทษทีมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานนะแต่ครูโกะ สมัยเป็นเด็กครูก็ล้อเลียนพอครูพูดมาก็มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทไปตลาดฟาดให้เรียบไม่ให้เหลือ <laughs> นะ นะอันนี้เป็นตลกตลกนะครับวันนี้นะ อ่ะดูเลยครับหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เขาบอกว่าการบอกด้วยจำนวนเงินนะครับการบอกด้วยจำนวนเงินก็บอกไปแล้วนะมันมีเป็นเหรียญเป็นธนบัตรนะครับเรื่องนี้ก็คือไม่ใช่อะไรมากเลยเขาก็จะเป็นรูปให้เราเนี่ยเราก็ต้อง บอกให้เป็นว่านี่เป็นเหรียญอะไรมีค่าเท่าไหร่นะครับเช่นนะ ในหนังสือ นะเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทห้าบาทและสิบบาทถ้าบัตรธนบัตรก็เป็นไงครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทนะ นะครับหนึ่งพันบาทอันนี้มันเป็นรุ่นเก่าเป็นในหลวงของรัชกาลที่เก้ารุ่นใหม่ก็จะเป็นรัชกาลที่สิบเราแล้วในหลวงเราวันนี้เป็นรัชกาลที่สิบแล้วจะเป็น ธนบัตรอันใหม่สวยเลยนะครับนะและ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าดูเลยลูกนะ นะก็จะมีเท่าไหร่นะจะมีธนบัตรใบละห้าร้อยเห็นไหมครับเนี่ยห้าร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ อะไรวะ ห้าสิบสตางค์และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เห็นไหมครับอย่างละหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบแล้วก็หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญคิดเป็นเงินเท่าไหร่รวมแล้วก็เป็นเท่าไหร่ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยยี่สิบบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์เห็นไหมครับเวลาอ่านใช่ไหมครับหกร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมมันรวมได้หกร้อยยี่สิบบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับอ่ะเดี๋ยว เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับนะเป็นแบบนี้เรารวมแล้วใช่ไหมครับพอเรารวมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องอ่านให้ถูกว่าหกร้อยยี่สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับการอ่านมีข้อสอบนะบอกเลยนะมีข้อสอบอย่างนี้เราอ่านว่ายังไงครับหกนะหกร้อยเพราะมันอยู่หลักร้อยนะครับหกร้อย ยี่สิบ บาทเห็นไหมครับเจ็ดนะต้องเขียนคำอ่านให้ด้วยนะครับเจ็ด สิบ ห้า สตางค์นะครับต้องเขียนแบบนี้ให้ได้ด้วยนี่คือถ้าออกข้อสอบมาเป็นแบบนี้จะอ่านยังไงนักเรียนก็ต้องอ่านให้ถูกหกร้อยยี่สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับอ่ะดูต่อมาก็เป็นไง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับนะอ่ะเปิดไปเลยอ่ะมาดูแบบฝึกหัดเลยครับนะอันนี้เนี่ยห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ต้องทำเพราะเราทำไปแล้วใช่ไหม อ่า แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำทำด้วยนะครับสมุดอยู่ที่โรงเรียนก็มีนะบางคนก็ไม่มาเอาเลยนะครับดู การบ้านวันนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ได้ทำนะให้ทำหน้านี้เลยครับนะการบ้านนะครับหน้า ข้อข้อข้อก่อนลูกข้อ นะ อ่ะคุณลบเลยลูกลบละ บอกมันต่ำไปเขียนไม่ได้อ่ะการบ้านนะข้อที่หนึ่งข้อที่สองใหญ่นะครับ ข้อที่สองใหญ่หน้าเท่าไหร่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะ ก็ไม่ยากลูกนะเธอก็เขียนไปเนี่ยเขาบอกอะไรเขียนจำนวนเงินทั้งหมดจากรูปแสดงจำนวนธนบัตรและเงินเหรียญที่กำหนดเธอก็เขียนมาเป็นอย่างเมื่อกี้นี่เลยนะเธอก็เขียนมาว่า ให้เขียนเป็น นะธนบัตรและจำนวนเงินเธอก็เขียนมาเช่นข้อหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างเลยห้าร้อยบวกกับเท่าไหร่ห้าสิบบวกยี่สิบเหรียญอะไรห้าสิบสตางค์สองเหรียญหรือเหรียญเดียวเอาเหรียญเดียวอันนี้ อ่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อีกสามเหรียญก็รวมที่ลูกลองรวมดิห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยอ่ะคุณรวมให้ดูข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งนี่รวมที่ห้าร้อยบวกห้าสิบบวกยี่สิบใช่ไหมแล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์ บวกไปห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็บวกอีกเหรียญสลึงเจ็ดสิบห้าสตางค์เจ็ดสิบห้าสตางค์ นะอ่ะรวมเลยครับห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบนะอันนี้ห้าสิบใช่ไหมก็มาบวกอันนี้อีกห้าสิบก็จะเหลือเท่าไหร่เป็นหนึ่งบาทแล้วแล้วก็เหลือเศษเท่าไหร่ยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งบาทก็มารวมตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ยี่สิบห้าสตางค์เห็นไหมครับข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อหนึ่งนะ ง่ายจะตายนะครับทำข้อหนึ่งใหญ่มีอยู่สามข้อเองหนึ่งสองสามนะแล้วก็ข้อสองใหญ่ เขียนจำนวนเงินธนบัตรจากธนบัตรและจำนวนเงินที่ให้เห็นไหมอันแรกเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยเขาเป็นรูปภาพธนบัตรมาเราก็เอามาเขียนแบบนี้ แค่นี้เองนะ ส่วนข้อที่สอง เขา ให้เขียนอะไร ให้เขียนเขาโจทย์มาเป็นตัวหนังสือเห็นไหมครับดูข้อมีอยู่สามข้อเช่นกันนะมีธนบัตรเท่าไหร่นะ ข้อหนึ่งนะธนบัตรราคาชนิด หนึ่งพัน บาทหนึ่งใบธนา ธนบัตรยี่สิบบาทห้าใบยี่สิบบาทห้าใบห้าใบก็เป็นเท่าไหร่ห้าคูณยี่สิบก็หนึ่งร้อยละเห็นไหมอ่าแล้วก็ต่อไปเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญอ่าเหรียญ หนึ่งบาทสี่เหรียญและเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หกเหรียญเห็นไหมครับเราก็เอาไปรวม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 กันแล้วก็เขียนจำนวนเงินมาแค่นี้เองนะครับนะเขาไม่ได้สั่งให้เรา อ่านเราก็ไม่ต้องอ่านนะครับนะข้อสองทำมาเลยนะครับอ่ะอันนี้การบ้านนะครับการบ้านข้อที่หนึ่งนะการบ้าน ทำด้วยนะครับห้องห้า นะการบ้านนะ อ่าต่อมามาดูสองการเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดและการอ่านนะมาแล้วอันนี้ไม่จุดแล้วนะเริ่มมีจุดแล้วนะครับนะจุด นะครับ นะดู เขาบอกเราดูตัวอย่างหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับการเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดคั่นเห็นไหมน้ำมันถั่วเหลืองราคาขวดละสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์เขียนเป็นใช้จุดก็ไงไอ้คำว่าบาทเนี่ยสี่สิบสองบาทนะลูกสี่ สิบสองบาทนะกับห้าสิบสตางค์นะครับ ก็เขียนเป็นเอาจุดมาแทนเอาบาทออกไปก็ใส่จุดตรงนี้มาแทนห้าสิบแล้วไอ้ตรงสตางค์ไม่เอาไอ้บาทนั้นก็มาไว้ตรงนี้เขียนหน่วยใหญ่เรานะครับเขียนหน่วยใหญ่ลงท้ายด้วยหน่วยใหญ่ตรงนี้เป็นสี่สิบสองบาทห้าสิบเวลาอ่านอ่านให้ถูกนะสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์แต่เวลาเขียนสี่สิบสองจุดแล้วก็เลขห้าศูนย์แต่มีหน่วยเป็นบาทนะแล้วก็อ่านอ่านก็เหมือนกันสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับนะอันนี้เขาให้อ่านนะอ่านด้วยนมเปรี้ยวเงินรองเท้านะครับเห็นไหมดูข้างล่างตัวเลขที่อยู่หน้าจุดจะเป็นบาทตัวเลขหลังจุดก็จะเป็นสตางค์เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ยนะ นะครับครูก็จะไวนิดนึงนะลูกนะช้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่ทันการอ่ะก็การบ้านอีกแล้วนะการบ้าน ข้อ หนึ่ง สอง สามใหญ่นะครับหนึ่ง สอง สามใหญ่ อ่าหนึ่ง สอง สามใหญ่ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ ข้อสี่ห้าใหญ่ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับนะ อันนี้ นะครับอันนี้ ให้ทำนะครับให้ทำ วันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ ไม่ต้องเอ่อเขียนคำตอบมาเลยนะลูกไม่ต้องลอกโจทย์นะครับวันศุกร์วันเราดูวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์นะครับนะเขียนคำตอบเนี่ย บทที่หนึ่งมีอยู่หกข้อแผ่นสองมีอยู่อีกเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะอ่ะมาดูข้อที่สองอ่ะกันบ้านข้อที่สองอันนี้ดูลูกนะ เนี่ยกันบ้านข้อหนึ่งสองสามดูนะลูกข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาอ่านดูการทำการทำคณิตศาสตร์ลูกอ่านโจทย์อ่านคำสั่งให้ดีให้ดีลูกอ่านคำสั่งบอกให้อ่านราคาสินค้าข้อหนึ่งแป้งเด็ก สิบหก จุดเจ็ดสิบห้าสตางค์หรือสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าเธอก็เขียนเท่าไหร่ครับเขียนคำตอบไปเลยข้อหนึ่ง สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เข้าใจไหมลูกข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยเนี่ยดูตรงเนี้ยนะเป็นเท่าไหร่ลูกสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ข้อสองล่ะหกสิบห้าบาท นะแค่นี้เองมันไม่มีสตางค์เราก็ไม่ต้องงานนะข้อสามกระจกข้อสี่สบู่ข้อห้าแยมนะแยมเขียนเอาเองข้อสองเขียนโดยใช้จุดโอ้โหยิ่งง่ายเลยโคตละเออไหมลูกโคตละไหมนะสี่สิบห้าบาทนะ ยี่สิบห้าตังค์ก็เขียนโดยใช้จุดก็เขียนไปไงตัดบาทออกก็เป็นจุดสี่สิบห้าจุดแล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์แต่แต่เขียนหน่วยไว้เป็นบาทแค่นั้นเองนะครับมีข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่ต้องลอกโจทย์เขียนคำตอบไปเลยนะข้อสามเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดอ่าข้อสามข้อล่างนี่เลยสองร้อยห้าสิบสตางค์ <coughs> นะครับสองร้อยห้าสิบสตางค์เขียนโดยใช้จุดยังไงมันเป็นสตางค์อ่ะเขาบอกมาสองร้อยห้าสิบสตางค์อ่าเนี่ยดูนะลูกอ่าข้อที่เนี้ยสองร้อยห้าสิบสตางค์ใช่ไหมเขาต้องการทำให้เป็นอะไร ให้เขียนเป็นจุดทำไงอ่ะ หนึ่งหนึ่งบาทมีร้อยสตางค์ใช่ป่ะถ้าสองร้อยเนี่ยเป็นไงก็ใส่จุดตรงนี้ก็ไป จุดตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดตรงนี้ก็เป็นห้าสิบแต่ให้มีหน่วยตัวท้ายเป็นหน่วยใหญ่ของบาทนะครับนะพอเข้าใจใช่ไหมข้อที่สี่ อ่าอันนี้ข้อข้อสองข้อสองขอโทษไอ้ข้อสามดิข้อสามขอโทษลูกข้อสามแล้วห้าสิบสตางค์เขียนยังไงเออ ข้อสี่หน้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็เขียนคำอ่านนะเขียนคำอ่านง่ายๆข้อห้าเขียนเป็นจุดอีกแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับ นักเรียนชั้นป สามทับห้านะครับทำโอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดข้อไหวไหมเนี่ย ไหว เราอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรไหวไหมครับ ไหวต้องไหวไม่ไหวเดี๋ยวโดนครูโก้เตะนะ <laughs> ไหวไหมสามทับห้านะครับโอเคนะแล้ววันจันทร์ ครูโก้จะไลฟ์สดเลยใช้เรียนโปรแกรมซูมเข้าห้องให้ได้ตามเวลาแล้วห้องหนึ่งห้องสอง จะตอนแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งห้องสาม เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งห้องสี่ สิบโมงครึ่งเอ้ยสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงดูในตารางห้องห้าก็ สิบ สิบสอง สิบสองโมงครึ่งถึงสิบสามโมงครึ่งสี่ชั่วโมงครูโก้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะจะบอกให้และการ ในสอนคลิปในซูมนะจะมีเวลาแค่สี่สิบนาทีเหมือนกับสอนในชั่วโมงนักเรียนสามารถถามได้แล้วครูก็จะเช็คว่าใครมานั่งได้บ้างใครมาใครไม่มาบ้างใครมาบ้างนะครับนะไอ้พวกที่ขาดเรียนบ่อยๆระวังนะฮะเนี่ยเนี่ยขาดเรียนบ่อยเนี่ยถ้าเธอไม่สนใจเนี่ยแล้วโรงเรียนเปิดมานะสอบทันทีครูจะมา อ่าเขาเรียกว่าไงสรุปให้แล้วก็เป็นไงอธิบายให้นะครับทบทวนอย่างนั้นนะทบทวนบท ช่างตวงวัดช่างตวงวัดเราอธิบายไปแล้วเมื่อคลิปที่หนึ่งนะอันนั้นเป็นการทบทวนอันนี้เราเรื่องเรื่องเงินจบเรื่องนี้เราจะสอบครั้งที่สามนะครับครั้งที่สามนะครับนะโอเคไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เจอกันซูมวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เราจะเจอกันตอนดูตามตารางนะห้องสาห้องห้องหนึ่งกับห้องสองเวลาเดียวกันนะครับนะโอเคนะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะโชคดีครับสวัสดีครับลูก